ได้แล้วเว้ย
โอ้ไหน
เฮ้ย โอ้โห
เดี๋ยวเราก็เกี่ยว
ติดเอาติดเอาเลยเอาปลดปลดปลด
โอ้โหเหยื่อไม่มีช่วยเลย
เอา
อ้าว
นี่นะครับสองตัว
มันฮอตจริงๆ
ฮอต
ป.2อะหนูก็จับปลาได้เลยตอนอยู่ป .1 อ่ะ
นี่มันกำลังจะกินหรือว่าหน่อ
วันนี้เรามาตกปลาหน้าบ้านครับ นี่มาดูครับท่านผู้ชมโอ้ ได้แล้ว นี่ครับตกหน้าบ้านเลยครับวันนี้
อ้าวเบิ้งโอ้
ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ
สุดยอด
ปลานิ่นตกคลองหน้าบ้านนี่ละ
โม่ยังเอายังโม่ยัง โม่ยังโม่ยัง
อ้าว มือเก่าก็มีครับมือใหม่ก็มา
โม่เอา
โอ้ยดูเลยดูเลยเอาไหมเอาไหม
มีแต่ปลาตัวเล็ก
มือใหม่ครับติดดีจังเลย ระวังรถด้วยนะข้างหลัง
โอ้โห
โอ้
เอาแล้ววะ
ปลากำลังชมครับกำลังชม
อีกหน่อยก็ยุงยังชุมนะ เย็น
ตกปลาหน้าบ้านครับวันนี้อ้าว ไม่ได้ลงทงหน้าครับทงหน้าอยู่หลังบ้านน้ำเจาะเจาะแจ๊ะฝนบ่ตก ตกปลาคล้องหน้าบ้าน
โม่เอา โอ้โห
ที่ปลาเล็กมันตอด
รุ่นน้ำกันรุ่นน้ำกัน
โอ้ เนื้อแล้วเว้ย เอา
ได้แล้วมือใหม่ก็ได้ครับมือใหม่ก็ได้เอามาทางนี้ มือใหม่ก็ได้ครับนี่
โชคดีโชคดีโชคดี
เป็นกันฝึกฝีมือไว้ฝึกไว้ ปลดปลดปลด
โชคดีโชคดีโชคดี
ได้เปล่า
บางปลาเขา แล้วซิน
<laughs> นี่แผนกเชียร์ครับนี่แผนกเชียร์ อุ๊ย
โอ้ได้ปลาหมามา
ลึกกว่า ออกมาเลย
ได้เปล่า
ฝึกไว้ฝึกไว้
นี
อ่
่
ได้อีกแล้ว
าได้แล้ว
ได้อีกแล้วฝีมือเก่า
ฝีมือเก่า
ฝีมือเก่า
เก่าหมดเลย
ฝีมือเก่าดิไม่ใช่เก่า
เออเก่าไม่ได้
เอ๊ดูหลังนี้ดิ ของตากล้องทำไม มิดจิรีจังสิวะ
เก็บกริป
นี่ถึงแล้ววะ ห่วย
โอ้ยหอยเยอะย่าน่ะเดี๋ยวซ่อนแล้วเว้ย
บ่ เดี๋ยว
เอายังก็เอายัง
เอาตกปลาหน้าบ้านครับวันนี้เอาปลาซุ่มหลายอยู่หน้าบ้านวันนี้
ถ่ายนกด้วยถ่ายนกด้วยถ่ายนกด้วย
เห็นหมด
มาดูความเดิมตอนที่แล้วนกของเรา
ต้องมีตัวดีๆแน่เลยลุงใหญ่เลย ใช่ไหม มีปลาอะไรโพดเท่านี้
ปลานินปลานิน แน่มือใหม่ก็ติดมือใหม่ก็ติด
นกอะไรอ่ะนก
นกอะไรอะลูก
นกอะไร
นกอะไรนกอะไร
นกกระปูดกระว่าว
ชื่อว่านกอะไร
นกกระปูด
ชื่อว่าอะไรนก
ของจริงหรือของปลอม
จริงสิ
เหมือนมันซึมมือแล้วอะ
นี่มันเช้ามือแล้วก็รอวันตายพรุ่งนี้อาจจะ
ได้กี่ตัวแล้วสุด
เอามาจากไหนเนี่ย
ได้กี่ตัวแล้ว เพราะมันเก่งเว้ยเนี่ยแล้วมันก็ติดใจ
แพ้ทุกแบบแน่มา เอามันล่นน้ำมันลูกมัน
ใช้เหยื่ออะไร
กองเชียร์กองเชียร์มีกองเชียร์ด้วยครับวันนี้ ไส้เดือนครับไส้เดือน
เฮ้ยอันนี้ตัวใหญ่เลยเร็วๆอ้วนเร็วอ้วนมาเร็ว โหติดใจแล้วเว้ยเดี๋ยวไปลงบ่อใหญ่ๆเว้ยเอาตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อน
ได้ตัวใหญ่
ไอ้นี่มันลูกไอ้นั่นนี่หว่า
เออ
เฮ้ยเอาให้แม่ทอดมาเว้ย
มือดีมือดี
โอ้ยหมานหมานหมาน
เอามั่งเว้ย
เอาบ้างเว้ย ขอดูอีกทีหนึ่งเดี๋ยวได้เดิน
ช่วงมันมาไง
แก
มันมาเป็นฝูงเลยเนี่ย
ตามหาดิมัน
น้องอ้วนได้ตลอดเลยครับ
มันบอกว่าไอ้คนนั้นยังไปได้เดี๋ยวกูไปด้วย ปานบอกกูเดี๋ยวกูไปด้วย
มันดึงแล้วนื้อไง
ถ้าตัวเล็กติ๊กติ๊ก
เอาละครับเอานกมาเลี้ยงแล้วครับตะกี้จากทุ่งนาเอามาเลี้ยงนะเอา
ตั้งชื่อมันว่า นกตาแดงปากเขียวหางยาว เรามาดูวิธีการใส่ไส้เดือนดีกว่า
พระทานไหมถามนี้
นกอะไรลูก
เอายกหน่อยแล้วน้องแพร ยกหน่อยแล้วปลากินเบ็ดแล้วยกแล้ว
ฮะ
ปลากินไปแล้วยกยกยกโอ้ ยกแรงจัด ปิวว่อนเลย
นกอะไรอ่ะ
ไม่รู้
กระพินนกอะไรอ่ะ
ถามน้องแพรดิ
เห็นมันเห็นมัน
น้องแพรนกอะไรน้องแพร
ฮะ
นกอะไรไม่รู้ตาแดงๆอ่ะปากเขียวๆ ไม่รู้จักชื่อมัน
แล้วไปจับมันได้ไง
อีกแล้ว เอ๊ะมานครับแต่ว่าหลังนี่แม่
ยอด
โดนรั้วเราอ่ะไม่เป็นไรเพราะกระพินมันซ่อมได้ใช่ไหม
โอ้โหเอาแล้ววะเอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยเอาแล้ว
เอาแล้วเว้ย ปลามันชุมตรงที่เดียวเอา
มาเลยนะ
เอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ย
ได้แล้วเว้ย
โอ้ไหน
โอ้โห
เหลือเราคนเดียว
ติดเอาติดเอาเลยเอาปลดปลดปลด
โอ้โหเหยื่อไม่มีสวยเลย
เอา
อ้าว
นี่นะครับสองตัว
มันฮอตจริงๆ
ฮอตจริงๆโอ้ปลาไหลครับปลาไหลหน้าบ้านเนี่ย
ฮุบเนี่ย หลานเล็ก
เอาตกหน้าบ้านครับตกหน้าบ้าน
ไปแล้วเว้ย
เอาใครจะติดก่อนกัน
เอายัง เงียบกริบ โดนแล้วเว้ย
ไม่รู้อ่ะ เราก็จะ ไม่ได้บอกอะไรเราเลย
จมแล้วจมแล้วจมแล้ว
เอาขึ้นแล้ว
มันยังอยู่เท่าเดิม
อ้าวไหนวะ
เราเลิกใช้
อ้าวไม่ใช่นี่หว่าโอ้ย
ว่าเราเลิกใช้เราเปลี่ยนบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยมั้งเขาให้ไปเอาได้เหรอได้เลยเหรอ
ไปทำที่อื่นดูนะ
ดูดิดูดิ ยังอยู่แน่ยังอยู่แน่ โอ้ย ใหญ่เหลือเกิน ใหญ่เหลือเกิน ใหญ่เหลือเกินใหญ่เหลือเกินใหญ่เหลือเกิน ใหญ่เหลือเกินครับใหญ่เหลือเกิน
มาโหยแล้วนะ ว้าย ตกใจหมดเลย เดี๋ยวขอลอง
โอ้ได้แล้ว
มันได้จริงๆเลย
โม่ได้
เด็กเสื้อเขียวมาแซมได้ไงเนี่ย
นี่โม่ได้แล้วเอาตัวใหญ่เว้ยไปเก็บ
ตรงนู้น
ตรงนู้นเหรอ
ตรงโน้นตรงโน้นไป
ปลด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 
ย้ายที่ย้ายที่
ไปปลดหน่อย
ปลดหน่อยปลดหน่อย
ไปไป
ปลดไม่เป็นแล้วไงเนี่ย
ไปไปไปปลด
ตรงหน้าท่อเนี่ยโม่
ตรงนู้นน่ะตรงนั้นน่ะอยู่ประตูอะ